Happy birthday to you.
อะไรอธิษฐาน ขอบคุณนะคะเปล่าเนี้ย เอาไปไหน เฮ้ย
มา
มีหน้าเค้กเป็นขอบสีฟ้าด้วย เดี๋ยวให้เค้กใหม่ก็ได้ ใครจะกล้ากิน
อันนี้สวยแต่หน้าอันนี้น่ากลัว
ถือนี่ถือนี่ให้ปลามันต่อ
ก็เอาไปที่เอาไปวางที่มืออ่ะ
มันจะสีใส่หน้า
มันดีดมันดีด
ไม่ดีหรอก
มองกล้องเลยค่ะ กล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะคะ
ตกหน้า ถวาย
น้อง
เสียงมันสีใส่หน้าเอาระวังนะลูก
แล้วผมไปที่จะปีตั้งแต่
นั่นน่ะนั่นน่ะ